สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของ NBA SeriousBasket ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่ผ่านมาในรอบ Playoff แล้วก็น่าจะยังร้อนระอุอยู่เช่นกันนะครับ แม้ว่าจะผ่านมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว นั่นก็คือเรื่องราวของสัญญาของ Deandre Ayton ที่กำลังจะจบลง และผลงานของเขาที่ผ่านมาในรอบ Playoff ปี 2022 นี้เนี่ยมันน่าจะส่งผลโดยตรงต่อมูลค่าสัญญาที่เขาจะได้รับในการขยายสัญญาเพิ่มกับทางต้นสังกัดอย่าง Phoenix Suns หรือมันอาจจะออกมาเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยก็ได้ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าก่อนที่จะเข้าสู่รอบ Playoff ในปีนี้เนี่ยตัวสัญญาของ Deandre Ayton ที่เขาต้องการในการขยายสัญญา นั่นก็คือ Max Contract หรือว่าสัญญาขั้นสูงสุด มันก็เป็นมูลค่าไม่ใช่น้อยเลยสำหรับ Deandre Ayton ที่เป็นผู้เล่นใน draft อันดับที่ 1 ด้วย คราวนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่รอบ Playoff ปีนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังพอที่จะต่อรองกันได้ เพราะในปีก่อนหน้าเนี่ยที่พวกเขาเข้าไปถึงในรอบ final ที่ไปเจอกับ Milwaukee Bucks Deandre Ayton ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับคำชมแล้วก็เป็นกำลังสำคัญเหมือนกันกับคริสพอลแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์แต่คราวนี้เนี่ยพอมาในรอบ2 Playoff ปีนี้ที่พวกเขาเจอกับ Mavericks นะครับกลายเป็นว่า Deandre Ayton เนี่ยโชว์ผลงานออกมาได้ไม่ดีเลยนะครับ และก็ทำให้ทีมเนี่ยแพ้ไปในที่สุด คราวนี้มันส่งผลโดยตรงแน่ๆ เพราะว่าแม้แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบ Playoff เนี่ย ตัวเขาจะยื่นคำขาดมาตลอดว่าต้องการ Max Contract แต่ก็มีเสียงแล้วก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นของเขา บางก็บอกว่าถ้าไม่มีคริสพอลเนี่ยไม่มีทางนะครับที่เอตันจะขยับมาได้ถึงระดับนี้ เพราะฉะนั้นเขาไม่เหมาะกับ Max Contract อย่างแน่นอน ซึ่งณตอนก่อนที่จะเข้า Playoff เนี่ยนะครับ มันก็ยังแตกออกเป็น 2 เสียงใหญ่ๆที่ตีกันเลย แต่พอเข้าสู่ในรอบ Playoff แล้วฟอร์มของเอตันที่ถูกรีดเข็นออกมาเนี่ยมันได้ไม่เต็มที่ กลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ย เสียงส่วนใหญ่นะครับ แทบจะบอกว่า Phoenix Suns ไม่ควรยื่นข้อเสนอ Max Contract ในการขยายสัญญาของ Deandre Ayton ให้กับเขาครับ คือถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนี่ย Deandre Ayton คงอาจจะไม่ได้ตัว Max Contract ไปจริงๆ หรือว่าถ้าได้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดของ Phoenix Suns เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสู่เรื่องราวเรื่อยๆนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือมันมีเรื่องราวหลุดออกมาครับว่า Deandre Ayton ในฤดูกาลนี้เองเนี่ยเหมือนเจ้าตัวจะไม่ค่อยทุ่มเทให้กับการเล่นมากสักเท่าไหร่ มันมีเรื่องหลุดออกมาครับ ว่าเจ้าตัวเนี่ยนอนแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล่นวิดีโอเกม ซึ่งเกมที่เขาเล่นก็ไม่ใช่เกมไหนอื่นไกลครับ ก็คือ NBA 2K นี่แหละ เครื่องยืนยันก็คือตัวละครของเขาเนี่ยนะครับใน My Career Mode ในทุกๆซีซั่นตัวละครของเขาจะถึงเลเวล 40 ตลอดทุกซีซั่น และเจ้าตัวเองก็เคยออกมายอมรับนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมว่าตัวของเขาเองเนี่ย ไม่ค่อยได้นอนสักเท่าไหร่ พักผ่อนบางครั้งเนี่ยอาจจะแค่วันละ 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำ นี่ก็กลายเป็นกระแสส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ทำให้เฮ้ยแฟนคลับรู้สึกเริ่มไม่พอใจทำไมคุณไม่พักผ่อนให้เต็มที่ มันก็เลยเป็นข้อสังเกตว่าในเพลย์ออฟที่ฟอร์ม drop ๆลงเนี่ยนะครับ มันเป็นเพราะว่ามัวแต่ไปเล่นเกมหรือเปล่า หรือว่ายังตัดใจจากการเล่นเกมไม่ได้ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่เอตันเล่นเกมอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายว่าตัวของเขาเองเนี่ยต้องการที่จะเก็บความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ กับพี่ๆของเขากับครอบครัวของเขา โดยการผ่านการเล่นเกมเนี่ยนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็สื่อสารกันภายในเกมเล่นเกมด้วยกัน มันก็อาจจะมีช่วงการเล่นวิดีโอเกมนี่แหละ ที่เวลามันค่อนข้างที่จะตรงกันบ้าง แต่ก็อาจจะกินเวลาในการนอนของเขาไป เรื่องนี้เจ้าตัวก็เคยออกมายอมรับ โอ้โห กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็กลับมาเต็มที่ครับ แล้วพอเราย้อนมาดูในรอบ Playoff ปีนี้จริงๆเนี่ย เฮ้ย เจ้าตัวเองก็โชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่ดีเลย จริงๆ นั่นแหละ ยิ่งในซีรีส์ที่เจอกับ Maverick เนี่ย เจ้าตัวยิ่งโชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่ดีเลย ค่าเฉลี่ยส่วนสูงของทีม Maverick ทั้งทีมนะครับ ที่เล่นมากที่สุดในการเจอกับ Phoenix Suns เนี่ย ค่าเฉลี่ยส่วนสูงเนี่ยคือแค่ 6 ฟุต 5 นิ้วเท่านั้นเอง และในเกมที่สำคัญที่สุดในการเล่น ที่เอตันต้องรีดฟอร์มออกมาให้ได้อย่างเกมที่ 7 ควอเตอร์แรกจบลง ทีม Maverick rebound รวมกันเนี่ยอยู่ที่ 16 ครั้ง แต่ทีม Phoenix Suns แล้วก็เอตันที่มีค่าเฉลี่ยส่วนสูงมากกว่าเนี่ยนะครับ rebound รวมกันได้แค่ 9 ครั้งเท่านั้นเอง โดยถ้าแยกเป็นรายบุคคลเนี่ยนะครับ ทาง Maverick ได้ลูก้าดอนซิชที่ rebound ไปทั้งหมด 8 ครั้ง ส่วนเอตันที่เป็นเซนเตอร์แท้ๆเป็น traditional center ที่ควรจะ rebound ได้เยอะๆเนี่ยนะครับ rebound ไปได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วเรื่องของการ rebound ที่ต้องเจอกับ Dallas Maverick Deandre Ayton ทำได้น้อยกว่าลูก้าดอนซิชด้วยซ้ำครับใน 7 เกมที่ผ่านมา 7 เกมรวมกันเนี่ยนะครับเอตัน rebound ไปได้ 57 ครั้ง ในขณะที่ลูก้าดอนซิช rebound รวมทั้งหมดเนี่ย 69 ครั้งครับ นี่เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะครับที่ว่า Deandre Ayton เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ได้ไม่ค่อยดีเลย ถ้าเปรียบเทียบกันในผู้เล่นส่วนสูงเท่าๆกับเขาและเป็นคนที่แทบจะเป็น traditional center เลยเนี่ยก็คือรูดี้โกแบร์ที่มักจะถูกหยิบยกมาพูดแล้วมองว่าเล่นไม่ดีนะครับ แต่ต้องบอกงี้ว่ารูดี้โกแบร์เนี่ยเขาเล่นในลักษณะของ traditional center ของแท้ สามารถบล็อกได้ สามารถ rebound ได้ดี นี่คือสิ่งที่รูดี้โกแบร์ไม่เคยทำพลาดเลยนะครับ แต่ในขณะที่ Deandre Ayton พยายามที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น modern center เป็นเซนเตอร์ที่สามารถทำแต้มได้ rebound ได้ แต่มันแทบจะไม่คุ้มกันเลยครับ เพราะว่าเขาแทบจะไม่มี Impact ในเรื่องของการเก็บลูกจากการ rebound และเรื่องของการบล็อกนี่คือสิ่งที่แย่ที่สุดของ Deandre Ayton เลยครับ กลายเป็นว่า 7 เกมที่เจ้าตัวเนี่ยต้องไปเจอกับ Dallas Mavericks เขาทำไปแค่ 2 บล็อกเท่านั้นเอง ซึ่งในทีมของเขาเขาเป็นคนที่สูงที่สุดนะครับ แต่กลับอยู่ในผู้เล่นอันดับที่ 5 ที่บล็อกมากที่สุดในทีม และถ้าเฉลี่ยทั้งหมดเลยนะครับ Playoff 13 เกมที่เขาเล่นมาเนี่ย ค่าเฉลี่ยการบล็อกของเขาเนี่ยอยู่แค่ 0.4 ครั้งต่อเกมเท่านั้น เฮ้ยมันน้อยมากๆ แล้วมันไม่เหมาะกับการที่จะบอกว่าตัวเองเป็น big man เลยครับ นี่คือเรื่องที่โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆ คำแก้ตัวของ Deandre Ayton ที่บอกว่าเขาเป็น modern big man เขาเป็น big man ที่สามารถทำแต้มได้ ระยะกลางระยะใกล้ สามารถที่จะสร้าง space ให้กับเพื่อนๆได้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นคำพูดที่แก้ตัวไม่ได้เลยจริงๆ เพราะเรื่องของแต้มเองที่เขาทำเนี่ย มันก็ไม่ได้มากมายอะไรพอที่จะแบกในเรื่องของคะแนนได้เลย และเกมรับที่โอเค ถ้าบอกว่าเป็น modern big man เนี่ย จะยอมลดมาตรฐานเรื่องเกมรับให้นิดหน่อย เพื่อที่จะบอกว่าคุณสามารถทำแต้มได้ กลายเป็นว่าเกมรับเขาก็ต่ำกว่ามาตรฐานแบบมากๆเลยครับ ยิ่งถ้าเทียบกับผู้เล่นระดับ big man เหมือนกันเนี่ย ไม่ต้องเทียบเลยครับ ซึ่งในเกมที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เกมที่ 7 เอตันโดนจำกัด minute ในการเล่นให้เหลือแค่ 17 นาที เขาทำไปได้ 5 แต้ม 4 rebound เท่านั้นเอง แล้วก็ดูจากภาษากายของเขาไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่ ซึ่งนักข่าวนะครับก็ได้ถามโค้ชของ Phoenix Suns มอลตี้วิลเลียมหลังจากที่จบเกมและทีม Phoenix Suns แพ้นะครับ ว่าทำไมตัวมอลตี้วิลเลียมเนี่ยถึงให้เอตันลงแค่ 17 นาที ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงครับก่อนหน้าเกมนี้ลงมากกว่านี้เนี่ยเอตันก็ไม่ได้มี Impact ต่อเกม ผมเข้าใจมุมมองในส่วนของมอลตี้วิลเลียมนะครับที่ให้เอตันลงแค่ 17 นาทีพอ เพราะมันไม่สามารถที่จะรีดแต้มรีดเกมการป้องกันออกมาได้มากสักเท่าไหร่ แต่ว่าในการตอบคำถามของมอลตี้วิลเลียมกับนักข่าวเนี่ยตัวมอลตี้วิลเลียมเองเนี่ยเขาค่อนข้างมีความเป็น professional พอสมควรนะครับ โดยเขาให้คำตอบกับนักข่าวว่ามันเป็นเรื่องของภายใน แต่ว่าพอให้สัมภาษณ์นักข่าวแบบนั้นเนี่ยโอ้โหโซเชียลกระหึ่มครับ ต่อให้บอกว่าเป็นเรื่องของภายในทีม เรื่องของแท็กติก หรือเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แต่มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเอตันไม่ได้อยู่ในแผนในความสำคัญที่สุดในการเล่นเกมที่สำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องของการขยายสัญญา ในการหวังที่จะคว้า max contract จากทาง Phoenix Suns เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับตัว Deandre Ayton ถ้าเขายังอยากที่จะอยู่กับ Phoenix Suns ต่อ พอใจที่จะเล่นกับ Phoenix Suns ต่อเนี่ย อาจจะต้องมีเรื่องของการลดค่าตัวมาบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าอยากที่จะทำเงินทำกำไรให้กับตัวเองเนี่ยนะครับ Phoenix Suns อาจจะไม่ใช่คำตอบของตัวเขาครับ ถึงแม้ว่าตัวผมจะไม่ใช่แฟนของ Phoenix Suns เนี่ยนะครับ แต่ผลงานทุกๆอย่างมันก็แสดงออกมาแล้วว่าเขาไม่สมควรที่จะได้รับ max contract แบบที่เขาต้องการนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำก่อนเลย คือการพิสูจน์ความจงรักภักดีต่อทีม การเล่นให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เป็น modern big man อย่างที่ตัวเขาเองเนี่ยเคลมเอาไว้ แล้วก็โชว์มันออกมาในฤดูกาลต่อๆไป max contract เนี่ยอาจจะได้ แต่มันคงไม่ใช่ตอนนี้ ผมมองว่าถ้าผมเป็น Phoenix Suns เนี่ย การที่จะให้ max contract กับ Deandre Ayton ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ยังไม่คุ้มครับ เอาละท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่า Deandre Ayton ควรจะได้ max contract อย่างที่เขาขอไว้หรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็บอกกันไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟน Phoenix Suns หรือไม่ได้เป็นก็ตาม ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ แต่ก็อยู่ในขอบเขตของความสุภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ